ซับเหงื่อ เออ นี่แหละ นี่แหละ เราต้องเราเวลานั้นเราต้องคิดคิดย้อนหลัง เราก็ไม่ใช่เป็นคนเลวร้าย อ่า มันต้องไปได้แหละค่ะ มันจุมจีนี่แหละ จุมจีก็เห็นไหมคือพยายามดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายทำงอกงับอากาศอย่างที่ลุงหงอกบอกมาเรื่อยๆก็ยังทำยังอยู่มาได้เรื่อยๆเนี่ย แต่เมื่อถึงเวลาที่จะล่องหนนะมันไม่มีใครห้ามใครได้เราเวลาอยู่กันเราก็ต้องคุยกัน มีอะไรเราก็คุยกัน ลาม่ามั่งไม่ลาม่ามั่งก็แบบนี้แหละ มันจะไปคุยเรื่องอะไรล่ะไปคุยเรื่องคนอื่นได้ไง มันก็ต้องคุยเรื่องตัวเรานี่แหละ อืม ชีวิตเรามาแบบไหนเนี่ยเห็นไหม มาก็มีแต่มือแขนสองขาหัวใจกับกำปั้นมาเห็นไหม มาทุบเอาเองอ่ะมาทุบเอาเองทั้งนั้นเลยไม่ได้กู้หนี้ยืมสินอะไรเลยก็ต้องภูมิใจในตัวเราแล้วล่ะ แล้วก็อยู่ ไม่ถึงกับอดอยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องคิดมากมายหรอกสอหาไปงานนะมันจะทำอะไรก็ได้พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปแต่ละวันละวันนะเพราะเราไม่มีทุนไม่มีอะไรเหมือนเข้าช่องเหมือนเราเข้าช่องนี้ช่องนั้นอะไรทำนองเนี้ยคิดอย่างเงี้ยจุมจีคิดอย่างนี้แหละบางทีเราเข้าช่องคิดช่องคิดว่าเราทำถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ปัง มันก็ปังสำหรับเรานะไม่ใช่ไม่ปังนะมันก็ปังสำหรับเรานี่แหละไม่ต้องคิดมากมายหรอกเนี่ยวันนี้ร่างกายตื่นมาร่างกายแข็งแรงก็โอเคแล้วทำไปต่อต่อไป เราต้องเปลี่ยนมุมมองของเราเองอ่ะเปลี่ยนมุมมองกันมั่งเถอะเกียนเปลี่ยนมุมมองให้ตัวเรา พวกเราสามคนแม่ลูกเนี่ยเปลี่ยนมุมมองกันมั่ง